สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระมาให้ชมอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระผงนะครับ หลวงพ่อทวด พระของขวัญวัดห้วยมงคลนะครับ ที่ด้านหลังกล่อง อันนี้เป็นกล่องที่ออกจากวัดเลยนะครับ
ออกจากวัดห้วยมงคล ตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ก็เปิดกล่องพระออกมานะครับ ก็จะพบพระเป็น พระหลวงพ่อทวดนะครับ พิมพ์พระรอด
ก็เป็นพระเนื้อผงนะครับ ผสมเนื้อดินกากยายักษ์ ผสมผงเหล็กไหล ไม้ตะเคียนพันปี
มีขนาดความสูง 2 เซนนะครับ ความกว้างประมาณ 1.1 เซน ความหนาประมาณ 6 มิลลิเมตรนะครับ
พระหลวงพ่อทวดองค์นี้ก็มีพุทธคุณรอบด้านนะครับ ทั้งแคล้วคลาดเมตตามหานิยมเป็นที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นั้นท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นพระโพธิสัตว์นะครับ ช่วยคุ้มครองปัดเป่าสิ่งไม่ดี ส่งเสริมให้ผู้ศรัทธามีชีวิตที่เจริญก้าวหน้าขึ้นนะครับ มวลสารของพระผงองค์นี้ก็ได้มาจากพระผงหลวงปู่ทวดยุคเก่าๆนะครับ พระผงพุทธคุณจากวัดต่างๆในภาคใต้นะครับ แล้วก็รวมถึงผงพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับ รวมถึงว่านมงคลอีกมากมายนะครับ คาถาบูชาของหลวงปู่ทวดก็คือนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะครับ หน้าผากก็มีลักษณะกลมนูนนะครับ แขนขวานูนลึกชัดเจนนะครับ เส้นจีวรเล็กลึกชัดนะครับ ผ้าสังคติใหญ่หนาและก็นูนด้วยนะครับ จีวรเป็นริ้วพาดแขนร่องใหญ่ชัดเจนนะครับ นี่ก็เป็นองค์ประกอบหลักๆของตำราที่เขาบอกว่าเป็นพระแท้นะครับ สังเกตที่องค์พระนะครับ ก็จะมีมวลสารต่างๆ อยู่บนเนื้อพระชัดเจนนะครับ ด้านหลังก็มีรอยกดลึกชัดนะครับ เป็นหลุม6หลุมนะครับ อยู่ด้านบนสุดนะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับ น่าจะเป็นนิ้วโป้งนะครับ แล้วด้านล่างก็จะเขียนว่าวัดห้วยมงคลครับ ก็ดูเสร็จแล้วนะครับ ดูเสร็จแล้วก็เอาพระเก็บเข้าไปในกล่องเหมือนเดิมครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็พระแท้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ผมคิดว่ากล่องแท้แน่นอนครับ ออกจากวัดครับ ผมเห็นเพจหนึ่งตั้งราคาขายอยู่ที่องค์ละ 49 บาทเองนะครับ